วัดเผ่าไทย หมู่ที่แปด ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์ เข้าอยู่ปริวาสกรรม และขอเจริญพร เชิญชวน สาธุชน ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาว ห่มขาว ถือศีลแปด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ กำหนดการสิบห้า พฤศจิกายน ลงทะเบียนและขอปริวาส สิบแปด พฤศจิกายน ขอมานัด ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ขอเชิญสาธุชน ท่านที่ดวงตก ดวงอับ ดวงไม่ดี ราศีไม่แจ่มใส การงานการเงินติดขัด ค้าขายไม่เจริญรุ่งเรือง เข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมี ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสนียดจันไร ให้มีแต่โชคดี ตลอดปีและตลอดไป เริ่มพิธีเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ออกอัพภาน การเดินทางสะดวก สังฆกรรมดี สถานที่สัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวันและขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ข้าวต้ม น้ำดื่ม น้ำปานะ กันเทศบูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ ตามกำลังศรัทธา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระอาจารย์น้อย เจ้าอาวาสวัดเผ่าไทย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า เก้า สี่ สอง หรือที่พระอาจารย์หนุ่ม ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม ร่วมสร้างบุญ สร้างทาน สร้างบารมี ร่วมงานปริวาสกรรม ณ วัดเผ่าไทย ในครั้งนี้ได้มหากุศลใหญ่